เอาคุณผู้ชมครับไปดูภาพนี้ครับคุณผู้ชมจำกันได้ไหมฮะพระรูปหนึ่งที่ทางด้านหมอปลาเขาบุกเข้าไปถึงกุฏิครับแล้วก็พบว่าซุกสีกาเอาไว้
ครับ
แล้วตอนออกมาเจอกับหมอปลาปรากฏว่ามีที่คาดผมของหญิงสาวเนี่ยคาดอยู่บนศีรษะด้วย
อืม
เขาก็ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นแกบอกปวดหัว
อืม
ผมว่าจำได้แม่นเหรอฮะจำได้แม่นแต่ว่าล่าสุดนี้ไม่รู้ยังไงคุณผู้ชมครับกลับมาบวชอีกครั้งเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปย้อนดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นครับ
มัดผมตัวเอง
ไม่ผมปวดหัวแต่ผมลองผมจะฆ่า
อ๋อ มันแก้ปวดหัวเหรอคะพระอาจารย์
ไม่เราผมกินยาแล้วผมจะรัก
อ๋อ อันนี้ตำรับยาไหนเนี่ย
โอ้โหผมคิดผมเอง
โอ้ย
เนี่ยฮะจำได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
นี่ โอ้โหจำได้แม่น
เป็นเรื่องเป็นราวนะปวดหัว
อืม
เอามารัดไว้เอามาบีบขมับเอาไว้ฮะ
ครับ ตอนนั้นนี่มีการไลฟ์สดนะบุกไปที่กุฏิเจอหญิงสาวซ่อนอยู่
ใช่ใช่ใช่
ในแบบในไอ้ตรงเสื้อใช่ไหมซ่อนอยู่ในมุมหลืบเลยอะ
ครับ มีอะไรปิดมีอะไรคลุมอยู่ก็ไม่ทราบตอนนั้นอ่ะ
มีชุ ดชั้นในผู้หญิงกองอยู่ที่พื้นไปเจอผ้าคาดผมถามว่าเอามาได้ไงเนี่ยอยู่ในกุฏิพระปวดหัว
ครับ คาดโชว์เลย
เอามาคาดนี่ตำรับยาของฉันเองเนี่ยแหละ
เนี่ยแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับอ้าวแล้วตอนนั้นพอเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นก็สึกออกไปถ้าจะจำกันได้คุณผู้ชมครับล่าสุดมีข่าวว่ากลับมาบวชอีกแล้วนะฮะ
อืม
กลับมาบวชนะครับพระครูปทุมปริยัติยานุกิจครับเป็นเจ้าอาวาสวัดขุมข้าว เจ้าอาวาสท่านนี้เนี่ยเปิดเผยบอกว่าตนเองนี่แหละที่เป็นคนพานายสมุทรประสาทพรคนนี้ครับหรือว่าอดีตพระครูประหลัดประสาทพรมาบวชที่วัดแห่งนี้ครับ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับบวชตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วแล้วครับ เจ้าอาวาสบอกว่าตนเองกับนายสมุทรเนี่ยเป็นเพื่อนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีครับที่วัดพิชัยยาติการามด้วยกันครับ
อ๋อเป็นเพื่อนเก่า
เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน
โอ้
ส่วนเรื่องที่ถูกจับได้ว่าซุกสีกาคากุฏิเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าก็มันจบไปแล้วนี่
เอา
สึกไปแล้วนี่
แต่ไม่ปาราชิก
แต่สามารถกลับมาบวชได้ใหม่
โอ้
เนี่ยเจ้าอาวาสบอกแบบนี้ ทีนี้เรื่องของการตรวจสอบประวัตินั้นครับท่านบอกว่ามีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแล้วครับก่อนที่จะมาบวชก็ตรวจแล้วไม่พบว่ามีประวัติหรือมีคดีทางโลก
อืม
ดังนั้นก็สามารถที่จะบวชได้ซึ่งหลังจากที่บวชแล้วครับเจ้าอาวาสยังบอกอีกว่าเพื่อนมาบวชแล้วเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามาหาเยอะเลยนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าผิดจริงเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาไม่ตามมาหรอก นอกจากนี้ยังช่วยงานที่วัดสร้างกุฏิสร้างศาลารวมมูลค่ากว่า2 ล้านบาทครับ
ผมเป็นคนดึงมาบวชเลยพามาบวชเองเลย
อืมแล้วได้มีการเช็คประวัติเช็คอะไรก่อนหน้าที่จะบวชไหม
ต้องเช็คประวัติไงประวัติอาชญากรรมอะ
ที่ทาง ครับครับอาจารย์
ทำไมไม่เช็คอะไม่เช็คบวชได้เหรอ
อ๋อก็คือเช็คแล้วแต่ก็คือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่มีคดีทางโลกไง
อืม
เขาไม่มีคดีทางโลกเราก็บวชได้มันเป็นไรอะใช่ไหมล่ะ
ครับ เขามาอยู่ที่วัดเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามาหาจาก
โอ้โห คนน่ะถ้ามันผิดจริงอะนะ
ครับ
ลูกศิษย์มันไม่มาถึงขนาดนั้นหรอก
อืม
จริง
เนี่ยฮะบอกลูกศิษย์ไม่มาหามากมายขนาดนี้หรอกฮะ เนี่ยฮะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอาแล้วจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเอ้าบวชได้จริงเหรอ
ครับ
ตั้งแต่มีนาแล้วคุณผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพระครูปทุมปริยัติยานุกิจยังบอกด้วยครับว่าเอาแล้วถ้าคราวนี้เป็นข่าวเป็นข่าวขึ้นมาว่ากลับมาบวชแล้วถ้าหมอปลามาเยี่ยมล่ะ
ครับ
มาตรวจสอบล่ะจะว่ายังไงเจ้าอาวาสท่านบอกว่าถ้ามาก็ดีไม่มีอะไรถ้ามาดีนะอยากจะให้มองคนในแง่ดีไม่ใช่ว่ามามองแล้วซ้ำเติมครับ
เป็นคำถามเหมือนกันนะว่าซุกสีกาไว้ในกุฏิไม่ปาราชิกกลับมาบวชได้ด้วยหรือ
กลับมาบวชได้อย่างไรนะ
เนี่ยเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นทางเจ้าอาวาสวัดขุมข้าวเขาชี้แจงด้วยประการราชนี้คุณผู้ชม
ครับ